สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้าง การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ว้าว ราชินีถือเหรียญ แล้วก็โอมาพร้อมกับสามดาบ สามเหรียญ สองถ้วย เจ็ดถ้วย แปดเหรียญ ว้าว เดอะซันขึ้นมา เก้าไม้เท้า เจ็ดดาบ อัศวินถือดาบ คุณดูจะมีความ ความคิดความอ่านที่รวดเร็ว แต่ว่าระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ร้อน อารมณ์ฉุนเฉียว การมุทะลุ แล้วก็ดูเป็นเรื่องของ ความรู้สึกอยาก อยากจะ อยากจะ take action อะไรบางอย่างเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาของการ การ การซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะซุ่ม ซุ่มในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง อาจจะ มันมีบางอย่างที่จะต้องทำก็ได้ เหมือนคุณกำลังแอบทำอะไรบางอย่าง หรือมีความลับอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ อืม ก็ระวังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดูเป็นเรื่องของ คำว่าปุตตะอาจจะหมายถึงความรักก็ได้นะคะ ความรัก เอ่อ บุตรบริวาร ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจ มีความดื้อ มีความมุทะลุ หรือ อารมณ์ร้ายก็ได้เนาะ หรือไม่ก็บางท่านก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะคาดหวังว่าความรักที่ผ่านมา มันคือรักแท้หรือมันมีความรู้สึกดีๆ อาจจะแบบวางแผน วางแผนอยากจะแต่งงาน หรืออยากจะมีคอมมิตเมนต์อะไรบางอย่าง แต่สถานการณ์ในตอนนี้มันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เคยคาดไว้ก็ได้ อืมมันเหมือนกลับมาทบทวนอีกทีนึงเนาะเพราะมันมี เรื่องราวความลับอะไรบางอย่างที่คุณไปรู้ไปได้ยินไป ไปรับรู้เรื่องของคนอื่นอาจจะแบบบุคคลที่สามคนอื่นมาเม้าท์มอยให้ฟัง เอ่อว่า คนของคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้มีคนอื่นอะไรแบบนี้ก็ได้มันเป็นเรื่องของสามดาบขึ้นมา มัน มันมีเรื่องของบุคคลที่สามชู้สาวหรืออะไรแบบนี้ก็ได้หรือบางท่านถ้าไม่ได้ใช่ ไม่ใช่ในเรื่องของความรักก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้ระวัง ระวังการตัดสินใจผิดพลาดหรือระวังการไว้ใจคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรืออาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่เขา เขาไม่บอกเราเขา ปกปิดปิดบังอะไรบางเรื่องอยู่ก็ได้ ก็ต้องระวังนะคะละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องของการเงินการทองการลงทุนร่วมหุ้นต่างๆละเอียดถี่ถ้วนให้มากเพราะว่า แปดเหรียญขึ้นมาแปดเหรียญ ก็คือการ การละเอียดการรอบคอบ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายกับการอยากจะเก็บเงิน อาจจะอยาก นำไปซื้อบ้านซื้อรถหรือ มันมีเป้าหมายกับการเก็บเงินไปทำอะไรบางอย่างแต่ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการลงทุนก็ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนอย่างที่บอกเนาะเพราะว่า สามเหรียญขึ้นมาอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนการ การทำอะไรบางอย่างการมีข้อตกลงการมีการทำสัญญาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับในเรื่องของการเงินการทองก็ต้องระวังในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกให้ดีเพราะว่าเจ็ดดาบมันยังเกิดขึ้นอยู่อาจจะหมายถึงมีคนปิดบังข้อมูลมีคนมีความลับ คู่หุ้นส่วนคู่การค้าการขายของคุณอาจจะมีข้อปิดบังอะไรบางอย่างที่คุณไม่รู้อาจจะทำอะไรลับหลัง ทำให้คุณเสียเงินเสียทองทำให้คุณเสียใจได้ อาจจะแบบ มาหลอกมาโกงมาหักหลังแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็พยายาม ละเอียดถี่ถ้วนไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะไพ่ของการถูกหักหลังมันเกิดขึ้น แต่ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะเดอะซันขึ้นมาคุณเป็นคนที่ก็ผ่านผ่านการลองผิดลองถูกหรือผ่านประสบการณ์มาเยอะเหมือนกัน เหมือนไพ่ใบนี้ที่ พันหัวอยู่ก็คือแบบมันผ่าน ผ่านการเจ็บตัวผ่านการเจ็บใจมันผ่านหลายๆรูปแบบมาแล้วคุณมี มีเกราะป้องกันสามารถที่จะ นำประสบการณ์มาเพื่อเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง ก็ไพ่ขึ้นมาเตือนให้ได้รับรู้คุณจะได้มีการวางแผนจัดการในอนาคตข้างหน้าว่าคุณควรทำอะไรแล้วคุณจะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเนาะเพราะว่าเนี่ยไพ่มันโชว์ขึ้นมาคุณเคยไว้ใจคนคุณเคยเป็นคนที่ support ผู้อื่นคุณเคย ใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขาไป คุณเคยมีทุกอย่างแต่ว่าคุณก็เคยสูญเสียทุกอย่างเหมือนกันเพราะด้วยความที่ไว้ใจคนนี่แหละ อืม บางท่านก็อาจจะสูญเสียความรักไปเพราะคนใกล้ตัว อาจจะเพื่อนแย่งไปหรืออะไรแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเพิ่ม ก็ พยายามเชื่อใจตัวเองให้มาก อย่าเชื่อใจ คนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณตื่นรู้แล้วก็รักตัวเองเป็น มรดกขึ้นมา บางท่านถ้าจะเก็บเงินซื้อบ้านมีโอกาสที่คุณจะถูกอนุมัตินะคะ เพราะไพ่ของคำว่าอนุมัติขึ้นมาเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้บ้าน มี มีเกณฑ์ที่คุณจะถ้าไม่ได้ซื้อบ้านก็ถ้าคุณเอ่ออยากจะเก็บเงิน หรือหาช่องทางรายได้ของการเงินก็มีโอกาสจะได้ ช่องทางนั้น การได้เงินที่เยอะขึ้นมากกว่าช่องทางเดิมๆก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณถ้าใครเป็นนายหน้า นายหน้าขายบ้าน นายหน้าขายที่ดินมันมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองคือได้ยอดได้เป้า แล้วก็เป็นช่วงที่ ไม่ว่าการเซ็นเอกสารสัญญาการรอการอนุมัติการรอ ข้อตกลงอะไรบางอย่าง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ได้ผลประโยชน์ได้ข้อตกลงที่ดี แล้วก็ได้เงินได้ทองเข้ามา ก็เป็นผลประโยชน์รายได้ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ให้กับคุณนะคะ ความเฮงความปังเกิดขึ้น การได้เงินได้ทอง แล้วก็ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ มันมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองเนาะ ใครเป็นนายหน้าก็ช่วงนี้อาจจะได้เกินยอดเกินเป้าเลย มาแบบมหัศจรรย์ก้อนโตเลยนะคะ เพราะว่าเดอะซันขึ้นมา เป็นเรื่องของโอกาสของคุณที่เข้ามา โอกาสของการได้เงินได้ทรัพย์ หรือได้รับการ support ที่ดีในช่วงนี้นะคะ การเงินเฮงปังมากๆ ยิ่งทำยิ่งได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก แล้วก็แรงปรารถนา สัมพันธ์พิเศษ ว้าว ดูจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ ดูถ้าใครอยากจะเป็นหนี้เป็นสินในช่วงนี้มีโอกาสจะได้เป็น คุณจะได้ของที่คุณอยากได้ อยากซื้ออะไรจะได้ซื้อ คุณจะได้เงินเข้ามาในช่วงนี้ ใครที่แบบว่าลงทุนลงแรงทุ่มทุนสร้างในช่วงนี้ การ การแบบทำอะไรบางอย่างที่แบบทุ่มเทมากๆ เอ่อ กับการทำงาน เพราะดู คุณจะมี มีความปรารถนาที่อยากจะได้อะไรบางอย่าง มันมีเกณฑ์จะได้ อยากได้เงินคุณ เอ่อ ขยันทำงาน เอ่อ ใช้แรงกายแรงใจ หรือทุ่มทุนกับ เอ่อ สิ่งสิ่งนั้น ทุ่มเทกับมัน มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง ได้โอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาด้วย บางท่านก็เป็นโอกาสของการได้รายได้เข้ามา หรือบางท่านอาจจะได้เงินก้อนในช่วงนี้นะคะหรือความสัมพันธ์อะไรแปลกๆ หรืออะไรพิเศษพิเศษมันเกิดขึ้น มันมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์อะค่ะ จาก จากการมี คอมมิตเมนต์อะไรบางอย่าง บางท่านอาจจะได้เงินแบบลับๆก็ได้นะคะหรือได้เงินจากการถูกอุปถัมภ์ก็ได้ เงินจากเสน่หาก็ได้เพราะมันมีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามา แล้วก็ฝีมือขึ้นมา เป็นเรื่องของการเงินนะคะแปดเหรียญขึ้นมาสองสำรับ บางท่านก็อาจจะเกิด ไอเดียโปรเจกต์โครงงานโครงการอะไรบางอย่างคุณจะมีชื่อเสียง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ คุณดูจะหาไอเดียเนาะ ดูจะมี มีความที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรือชีวิตของคุณมันพลิกฟื้น เอ่อเหมือนฝันทุกสิ่งทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงเหมือน เหมือนเป็นความฝัน คือมันไม่คาดฝันอะว่าคุณจะได้ขนาดนี้โอกาสของการมีชื่อเสียงโอกาสของการได้เงินโอกาสของชะตาชีวิตที่พลิกฟื้นโชคชะตาขึ้นมามีเกณฑ์จะได้เงินก้อน ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะในเรื่องของข่าวดีเข้ามาในด้านของการเงินการมีชื่อเสียง แล้วก็ เรื่องราวเก่าๆก็กลับมาเหมือนกันนะคะในบางท่านอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆกลับมา ความสัมพันธ์เก่าๆกลับมาหรือ โอกาสบางอย่างที่มันกลับมา อืมวงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมา หรือบางท่านอาจจะได้ข่าวดีอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของ เอ่อการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรืออาจจะเป็นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ใครที่เป็นนายหน้าก็โดดเด่นนะคะการได้เงินจากนายหน้าการได้ บางท่านอาจจะได้ซื้อที่ดินก็ได้มันเป็นการได้ทรัพย์เพิ่ม ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้ในช่วงนี้ ดูการการเงินจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ความฝันขึ้นมา เหมือนอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะก็ไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่ต้องกังวลใจสิ่งที่เสียไปคุณจะได้อะไรที่ดีกว่าเดิมกลับมา ผู้ใหญ่ใจดี คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่แล้วก็ ว้าวความเป็นคู่ขึ้นมา ใครที่เสียใจในด้านของความรักเนาะอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้หรือ อาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ที่ดูมีเสน่ห์ อาจจะเลือกเยอะในช่วงนี้ ก็ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณจะได้เจอกับคนที่ศีลเสมอกันนะคะเพราะไพ่อัศวิน ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วยขึ้นมามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคู่แท้คู่บุญบารมี คู่ที่ เป็นคนที่คุณคาดหวังว่าจะได้เจอหรือเป็นคนเก่าๆที่จะกลับมาก็ได้นะคะ อืม ก็มีโอกาส แต่ว่าความความคลุมเครืออะไรบางอย่างก็มีเหมือนกัน ก็เหมือนจะต้องสแกนดีๆเหมือนกัน ถ้าใครแบบว่าอยากจะ อยากจะมีความรักในช่วงนี้ หรือมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ก็ต้องสแกนดีๆ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่มันเป็นคนที่ตรงใจคุณ เป็น เป็นอะไรที่มันเหมือนกระจกสะท้อนตัวเอง อะไรที่มันคล้ายๆกันเยอะมาก เป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกัน นิสัยคล้ายๆกัน เป็นคนใจดีเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่มีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกัน แต่ให้ระวัง เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ ความสูญเสียขึ้นมาเนาะ แล้วก็ความกังวลใจก็คือความ ความคลุมเครืออะไรบางอย่าง The Moon นะคะ มันเป็นความคลุมเครืออะไรบางอย่างที่มากับคนคนนี้ด้วย ก็ต้องให้ชัดเจน เหมือนถ้าจะคบก็ต้องขอความชัดเจน ว่าโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เคลียร์ตัวเองเรียบร้อยหรือยัง มีปัญหาอะไรที่มันติดมาด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ต้องระวังในด้านนี้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันมีเจ็ดดาบกับสามดาบขึ้นมา ก็มี มันมีเกณฑ์ที่จะถูก เอ่อ หมายถึงว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่เราไม่รู้ มีข้อปิดบังอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภอีกคะในช่วงที่ ดาวพระศุกร์จรอยู่ในภพเรือนปุตตะ หมอชีวกโกมารภัจ ช่วงนี้อาจจะได้เข้าหาผู้ใหญ่ อาจจะเข้าไปทำบุญไหว้พระก็ได้ หรือเป็นช่วงที่ ใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็จะเจอหมอดียาดี หรือสุขภาพจะกลับมาดีขึ้นได้ หรือทุเลาได้ แล้วก็การกินการอยู่มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น โอ้ ไพ่ของคำครูขึ้นมาเนาะ ครอบครู บางท่านอาจจะได้ร่ำเรียน ได้เรียนอะไรเพิ่มเติม หรืออาจจะได้เข้าหาผู้ใหญ่ หรือคุณอาจจะได้งานจากผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็ได้ อาจจะได้งานจากผู้ใหญ่ ใช้หรือ ผู้ใหญ่แนะนำให้ทำอะไรบางอย่าง ความซื่อสัตย์มา ก็เป็นเรื่องของบุญกุศลเนาะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับใช้ผู้ใหญ่เจ้านาย ก็เหมือนงานจะเยอะขึ้นนั่นแหละ แต่ขอให้คุณซื่อสัตย์เชื่อมั่น ซื่อตรงกับ ความรู้สึกตัวเอง ชัดเจนในสิ่งที่ทำ แล้วก็ทำใน เรื่องของความตรงไปตรงมา อย่า อย่ามีตุกติก เพราะว่าเหมือนทำดีย่อมได้ดีอะค่ะ เพราะไพ่ของเทพเจ้ากวนอูเนาะ เป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ไม่ผิดคำพูดในสิ่งที่ตัวเองทำหรือมีความรับผิดชอบ ที่ที่สูง คือ คุณจะมีหน้าที่รับผิดชอบที่สูงขึ้น คุณจะได้รับความ ไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้านายจาก ผู้ใหญ่ ก็ขอให้คุณรักษาโอกาสตรงนั้นไว้ เพราะว่า ความซื่อสัตย์ของคุณก็จะนำพาตัวของคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้น การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การถูกพิจารณาให้ได้โอกาสที่สูงขึ้นกว่าเดิม อาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ หรืออาจจะได้งานใหญ่ หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นก็ได้ ก็ดวงในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานของคุณกำลังจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็เรื่องของการเดินทางมีเกณฑ์จะเดินทางไปทิศตะวันออก พระอาทิตย์ขึ้นมา เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ เรื่องของ อำนาจบารมีชื่อเสียง แล้วก็ เป็น เป็น ภาวะของการเป็นผู้นำ มันมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะให้อะไรบางอย่างให้คุณได้ทำ เรื่องยากๆ แต่ทำแล้วได้โอกาสของความสำเร็จ การมีชื่อเสียง การ ได้รับการยอมรับ หรือไม่ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นก็ได้ อืม แล้วก็ภาวะของการเป็นผู้นำเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไพ่ของ คำว่าเฉียบพลันขึ้นมาเนาะ โอกาสนี้จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วก็มันมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ หรือคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่แบบลับๆ ให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ แล้วคุณก็ลุยเลยค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงจากตัวของคุณ มันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ไพ่ของคำว่าก้าวหน้าเกิดขึ้น โอ้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ การรับใช้ผู้ใหญ่ การ การรับใช้ประเทศก็ได้ ในบางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของ ข้าราชการ มี มีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่โดดเด่นมากๆในช่วงนี้ การมีชื่อเสียง การเป็นผู้นำ แล้วก็ ใครที่ทำงานประจำอยู่แล้ว เหมือนกับว่าดวงของคุณมันโดดเด่นกว่าผู้อื่นนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นมาเนาะ การเป็นผู้นำ การมีความโดดเด่นในตัวเอง การมีหน้าที่รับผิดชอบที่สูงขึ้น การมีอำนาจการต่อรองแบบนั้นก็ได้ ก็มีโอกาสนะคะที่ อำนาจอยู่ที่คุณ แล้วก็อยู่ที่คุณจะลงมือทำ ไม่ว่าในทิศทางไหนคุณจะ ทำได้อย่าง เหมือนกับศักยภาพ เหมือนกับคุณจะแสดงตัวตนออกมาได้ดี แล้วก็ศักยภาพของคุณออกมา เอ่อ การแสดงฝีมือศักยภาพออกมาได้โดดเด่นทำให้ มีคนเห็นในตัวตนของคุณในบทบาทที่คุณทำแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นนะคะเพราะไพ่โดดเด่นมากๆในเรื่องของอำนาจบารมี ก็ช่วงนี้การเงินการทองก็ดีเฮงปังเหมือนกันนะคะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวยแล้วก็ชื่อเสียงโดดเด่นมากๆค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ